นักล่าผู้มาจากดินแดนอันไกลโพ้น
ด้าค้นหาเป้าหมาย ค้นหาดวงดาวซินนามอน ที่มีพวกซินนามอนอาศัยอยู่เดี๋ยวนี้
พวกมันถูกเรียกขานกันในนามพิเดเปอร์นักล่าจักรวาล ยานอวกาศขนาดใหญ่ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมา ลงจอดณดาวซิเนมอน
ข้ามาเพื่อล่าและจะล่าเจ้าให้ได้
แกมาจากไหนวะ ฮะ
ข้าจะฆ่าเจ้า
ทั้งสองต่างแลกหมัดต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน
เจ้าโจมตีไม่โดนข้าหรอก ข้าหลบได้ ขยายร่าง อื้อเอื้ออาชึบอาชึบอาชึบ
ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าไม่แพ้คนอย่างเจ้าหรอก
ระหว่างที่ทั้งสองต่อสู้กันอยู่นั้น ปรากฏว่าพีเดเตอร์พลาดท่า โดนซีโนมอร์ฟกัดที่แขนอย่างรุนแรง
เอื้อช่วยด้วย
การต่อสู้ครั้งนี้ยืดเยื้อไปนานแสนนาน ระหว่างพีเดเตอร์กับซีโนมอร์ฟสู้กันอย่างดุเดือด ต่างคนต่างแลกหมัดปะทะพละกำลังกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน การต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าซีโนมอร์ฟจะได้เปรียบ เพราะด้วยความใหญ่โตของขนาดร่างกายดวงตาที่แหลมคม ฟันที่คมกริบ ก็สามารถที่จะต่อกรกับพีเดเตอร์ไปได้ เห็นดังนั้นพีเดเตอร์จึงคิดว่าถ้าสู้ต่อไปคงจะไม่ดีแน่ ก็เลยฉวยโอกาสที่จะหลบหนี
ไปไกลๆเลยไอ้ตัวประหลาด
เจ้าจะไปไหน ข้าจะตามเจ้าไป
พี่เดเปอร์เห็นท่าไม่ดี ก็เลยใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ไฮเทคทันสมัย เป็นจานบินขนาดยักษ์ หมายที่จะประหัตประหาร แต่ว่าด้วยร่างกายอันใหญ่โตของซีโดมอฟ ก็เลยทำให้พี่เดเปอร์เห็นท่าไม่ดี ก็เลยคิดจะหลบหนี จึงได้ตีลังกาหลบไปที่ต้นไม้ และฉวยโอกาสที่จะขึ้นยานหลบหนีไป
ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า
และในที่สุดพี่เดเปอร์ก็เห็นท่าไม่ดี จึงฉวยโอกาสขึ้นยานหลบหนีไป จากดวงดาวของซีเดอร์มอฟ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม